โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีซาววีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของตัวรัน F นั่นเองนะครับผมหรือตัวรัน Fluxus ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันหกสามหก นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมีสอนดาวน์โหลดนะครับแล้วก็สอนแก้นะครับสำหรับคนที่ติดตั้งไม่ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมในวันนี้ก็จะมาสอนทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนี้จนจบได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมดาวน์โหลดกันก่อนละกันนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ความคิดเห็นนะครับหลังจากนั้นก็กดอ่านเพิ่มเติมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่าดาวน์โหลดตัวรัน Fluxus นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าลิงก์ไปได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีแดงนะครับที่มันเขียนว่า subscribe on YouTube นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าช่องของผมนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดติดตามไปได้เลยนะครับหลังจากที่กดติดตามเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมสลับแท็บนะครับผมไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันก็จะติ๊กถูกแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาจะมีปุ่มสีเขียวแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับถ้ามีโฆษณาก็ปิดไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาอีกเว็บหนึ่งแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับจะเจอปุ่มสีแดงที่เขียนว่าดาวน์โหลด Fluxus นั่นเองนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมเพียงแค่นี้ก็จะเด้งนะครับผมเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าเว็บดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ดาวน์โหลดปุ่ม Fluxus ได้เลยนะครับผมปุ่มสีน้ำเงินนั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับก็ระหว่างที่รอมันดาวน์โหลดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไปลบนะครับในส่วนของตัวรันเก่านะครับหรือตัวเกมออกไปก่อนได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็กดถอนการติดตั้งไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็มารอนะครับให้มันดาวน์โหลดจนเสร็จนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้นให้ท่านผู้ชมนะครับกดติดตั้งนั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดติดตั้งไปได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าเกมเล่นได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งไม่ได้นะครับผมหรือดาวน์โหลดไม่ได้นั่นเองนะครับผมผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมแก้ไขนั่นเองนะฮะอ่านี่เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็คือบล็อกแอปที่เป็นอันตรายแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดรับทราบไปได้เลยนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับผมของเครื่องของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็กดไปที่ไอคอนนะครับผมมุมขวาบนนั่นเองนะครับผมที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานั่นแหละนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ฟังก์ชัน Play Protect นั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมตรงที่ผมคลิกให้ดูนะครับอ่านี่นะครับผมแล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองมุมขวาบนนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดปิดนะครับผมตามผมได้เลยนะครับผมนี่นะมันจะมีติ๊กถูกอยู่สองอันนะครับให้ท่านผู้ชมกดปิดออกไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็กดปิดไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับยืนยันตัวนะครับโดยการใส่รหัสผ่านของโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็สามารถใส่รหัสผ่านของท่านผู้ชมไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมหลังจากที่ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะปิดแบบนี้ให้ท่านผู้ชมเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถไป ติดตั้งตัวรันได้ตามปกติเลยนะครับผมก็คือกดติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็กดไปที่ติดตั้งได้เลยนะครับผมนี่นะครับเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถดาวน์โหลดตัวรันนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวรันนะครับได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะฮะอ่านี่นะครับท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับผมผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าสามารถเล่นได้ตามปกตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับพอเข้าเกมมาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นให้ท่านผู้ชม get key นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไป get key ให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามก็ได้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ